แตกหนึ่งศูนย์แตกหนึ่งศูนย์
อืมแล้วก็เลขวิ่ง
แต่ว่าขันวิ่งกับเขาสุเขาสุอันก็ดอก
วิ่งเข้าสู่รอบรอบแรกแตกแปด
รอบแรกแตกแปดรอบสองแตกหนึ่ง
อืม แตกหนึ่ง รอบที่สามแตกบัด
แตกหนึ่งกับหนึ่ง หนึ่งมันก็แตกรอบที่สองก็แตกหนึ่งทั้งทั้งสองอย่างนี่แหละมันมีหนึ่งทั้งล่างทั้งบน
อ่าค่ะ รอบที่สามนี่ก็แตกหมดเลย
รอบ รอบที่สามแตกแตกทั้งทั้งบนทั้งล่างคือกัน
อ่ะ
ถือว่าแตกเนาะ
อ่าแตกคักนะปูนะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์โอ้
ต่อได้ต่อได้ถือว่าผ่านอยู่
มันก็มาดีแต่ มาดีแล้วปูศูนย์หนึ่งนี่
ได้ครับ อืมได้ครับปะทู่อยู่หรอก <laughs> มันมาดีแต่ปูก็ว่ามันสิว่ามาละปูก็เลยเอาออกไปอัน อันศูนย์นั่น
ศูนย์นะปูเนาะ
มันผลมาเออปูผลว่ามัน
อืม
มันสิเป็นมันสิเป็นตัวยืนกับเหล็กใหญ่คือเก่าแต่เบิ่งเด้อ หัวสิแตกอีกวันนี้เจ้ามือก็ได้
อืม
มันศูนย์ยืนศูนย์ยืนแตะห้าน้อยที่แล้วไป
ค่ะ
แต่เบิ่งรถฮอดเลข รัฐบาลก็สิต้องศูนย์ยืนอีกแตกอีกเจ้ามือแตกอีก
แตกอีกแล้วครับปู อ้าวบานี้
เอาเอาต่อเลยว่านะเอา
ค่ะโอ
เอาเลย้ใช่ มันขยันอยู่ดิครับมันแตก
เออ
คือมันมันแตกมันจังบ่ขยัน
แต่ว่าแต่ว่าเลขวิ่งนี่โอกาสพลาดหน่อยเนาะปูเนาะเลขวิ่งนี่แตกทุกรอบ
อืม คันยึดยึดดีๆยึดหลักดีๆว่าว่าขาดทุนดอก
อืมค่ะอันนี้ก็แตกเลขจับคู่ปูเลยค่ะศูนย์หนึ่งตัวที่แรกเลยรอบปกติ อ่ะ
ปกติปกติ
อ่าต่อไปเป็นแนวทางอ่าน้อยนะคะ
อืม
เป็นวันที่
รอบพิเศษ
วันที่สิบเก้าเนาะค่ะปูเนาะ
ใช้รอบ วันที่สิบเก้า
สิบเก้าบาทนี่เด้อปู
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อ่า อ่ารอบแรกค่ะปู
รอบแรกอ่า เอา อันนั้นเอา รอบแรกนะเอาจับคู่
อ่ารอบรอบ พิเศษบอกคนอื่น
รอบพิเศษรอบพิเศษ
อ่ารอบพิเศษนะคะ
จับคู่
ค่ะปู
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
สองหนึ่ง
อืมสองหนึ่ง
สองหนึ่งสามสี่ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาม ฮะ ทำไมบอกปู
บ่แม่นบ่แม่น เอาไหม สองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งมันวะ
หนึ่งเจ็ด
สองหนึ่ง
สองหนึ่งค่ะปู
สองหนึ่งแล้วก็ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
บ่แม่นบ่แม่นมาเจ็ดสี่เจ็ดสี่
เอาเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ด สี่ค่ะปู
เจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดสี่แล้วมันบ่
ค่ะ
แล้วก็หกสาม
หกสาม
แปดเก้า
แปดเก้า
สี่สาม
สี่สามเลยเนาะปู
สี่สาม
สี่สามค่ะ
นี่จะคูนับบ้างด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหางแล้วหกคู่แล้ว
หกคู่แล้วบ่ หกหางแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาวิ่งที่หนึ่งลองลองเจ็ดครบแล้ว
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งลองเจ็ด
รองเจ็ด
อ่า
นี่วันที่
ตัวตัวเน้น
ค่ะ
ตัวกลมหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเดี๋ยววงกลมก่อน หนึ่งเจ็ดค่ะ
หกสาม
หกสาม
สี่สาม
สี่สาม
อาวันนี้ปกติ
รอบปกติ
ปกติแล้ววันนี้เราปกติ
ค่ะปู
เตรียมยัง
ค่ะ
เตรียมแล้วบ่
ค่ะรอบที่สองค่ะรอบปกติ
รอบที่สองรอบปกตินะ
ค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
น้ามาอีกแล้ว
เอามันเป็นคู่กันไหม
ค่ะเจ็ดหนึ่งค่ะปู
พิเศษก็ปกติมันเป็นคู่กันแต่ว่าจับสลับกันเราเพราะมันเป็นเลขตัวกลับกันเลยไหม
อืม ค่ะ
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ก็มาอีกนะคะพิจารณาดู
หนึ่งสอง
ค่ะปู หนึ่งสองค่ะปู
เก้าแปด
เก้าแปด
สามสี่
สามสี่
สามหก
สามหก
วิ่งที่เจ็ดลองที่หนึ่ง
อันนี้ก็ค่ะปู
วิ่งเจ็ดลองหนึ่ง
อ๋อ วิ่ง
วิ่งเจ็ดสิบเอ็ดนั่นแหละ
เออมันมาแล้วกัน
มันเป็นมันเป็นเลข รอบมันเป็นเลขตัวเดียวกันนะ
อืม โอเคมาแล้วกันอันนี้อันอันที่แรกนี่วิ่งหนึ่งรองเจ็ด
เออ อืม
อันที่สองวิ่งเจ็ดรองหนึ่งนะคะอ๋อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืมอืม อืม
ซ้ายไม่
ทำวันนี้พี่พี่ได้วันนี้เด้อ
จ้าปูเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกสายบอกสายถือรอดจะเข้ากัน
ค่ะ
อืม รับรับสายอีกสายหนึ่งกันฮัลโหล
ค่ะ
ฮะ
อันยังไม่ได้วงกลมเลยปู่ยังไม่ได้วงกลมเลย
เอาเอาเรื่อยๆยังไม่ได้วงกลมเตะวงกลม เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
สายเขาอีกแล้ว
อ่าเจ็ดหนึ่งค่ะ
สามสี่
สามสี่
สามหก
สามหกโอ้ฮอตอีกแล้วปูนะ
ฮอตฮอต ถ้าบ้านนี้
ค่ะรอบสุดท้าย วี ไอ พี
รอบสุดท้ายนี่สายเขามาแล้วสายนั่งทาแล้ว
อ่าสายนั่งรอ
พี่ไอพี่วันนี้
ค่ะ
นั่งสายนั่งรอแล้ว คนดังเนาะมันบ่เตรียมเนาะ
คนดังคนดัง โอ้ ค่ะปู
สายหลายๆยังว่าว่าอยากแจกเบอร์นั่นแหละปุ๊บปวดหัว
อืม
อ้าว
ค่ะ
เอาเลยได้บัดนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วมันว่า
ค่ะ ค่ะ
หกเจ็ด
หกเจ็ด
มันก็เลขมันก็หมุนอยู่ตกเข้ากันอย่างไร จะเบ้ยมันจักสิว่าจังใด
อ๋อค่ะ
สามสี่
สามสี่
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
แปดเก้า
แปดเก้า
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
นี่นี่นี่ตะโคละลายมึงเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะปู่
หกบ่หกพอดีเนาะ
ค่ะ ค่ะวง
วิ่ง
วิ่ง
สาม
วิ่งสามค่ะ
ลองสี่
รองสี่ค่ะ
หนึ่งแปดวิ่งที่ตัวนั้นแม่นวะ
หนึ่งแปดไม่อยู่ค่ะปู
อ่าทำนี่ละ
จ้ะวงกลมค่ะปู
วงกลม สามสี่
สามสี่
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
แปดเก้า
แปดเก้าค่ะปูอ่าครบ
อ่านั่นละอ่า
อ่า อ่าเดี๋ยวค่ะปูจ้าจ้าเดี๋ยวอ่าพอดีอ่ามีอ่า
ครบแล้ว
เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นแอดขออนุญาตอ่านซื้อไล่นะคะเด้อคุณบูบูนะคะเดี๋ยวมื้อใดที่แอดเดินทางไปได้แอดจะถวายปูให้เนาะเพิ่นร่วมบุญนิดหน่อยกับปูเนาะค่ะเนาะ
อ่า เออ เออ
คุณบูบูค่ะปู
เออเออ
สาธุน้ำกันเนาะค่ะปูเนาะ
เออสาธุสาธุ
จ้าจ้าจ้าค่ะรบกวนปูแค่นี้แหละค่ะ
บ่ บ่ขันนั้นก็เอาอันนั้นมาก็ได้ตัว
จ้า
เมื่อเมื่อธนาคารปูมีอยู่ส่งมาให้ปูก็ได้จังไดกัน
อ๋อ ได้ได้ได้
เที่ยวว่ามีเวลามา
อ่า ค่ะ คุณบูบูนะคะเด้อ
กันเสีย
<laughs> ซื้อไล่เพิ่นคุณบูบูนะคะอ่าเอาอาให้พรคุณบูบูเพิ่นเนี่ยปู
บ่ เออขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อคุณบูบูเด้อ
จ้าปูค่ะสาธุ
ได้เล่นกันตลอดได้รวยพุ่นละอ่าตั้งใจกันดีๆเล่นมักได้ก็มักอันไหนจัดให้หมด
จ้าปูจ้า
บ่จัดให้ตั้งแต่อันที่ยังก็ลาย
อ่ะ
มันจัดว่าท่านเลขกันเลขหุ้นเลขหุ้นจัดบ่ได้
โอค่ะ
มันบ่รู้จักว่ามันออกยามใด
เอา ค่ะติดตามไปเนาะครับปูเนาะ
ติดตามติดตามได้ตลอดในกับลาวกับ
จ้าปูจ้าจ้า
รัฐบาล
ค่ะปูค่ะอ่ารบกวนปูเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
อ้าวอ้าวอ้าวเจริญเจริญ
ค่ะค่ะ สาธุสาธุค่ะ
อ้าว
ค่ะเนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวแอดจะใส่กล้องหลังนะคะเด้อ อ่า เออเดี๋ยวแอดจะใช้กล้องหลังอ่ะเมืองแนวทาง อ่าเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางหน่อยมืออื่น หรือว่าวันที่ยี่วันที่สิบเก้านี่แอดก็คิดอ่าใส่วันที่ผิดเนาะค่ะเนาะวันที่สิบเก้าเด้อค่ะเด้อ วันที่สิบเก้ามิถุนาหกห้า เนาะค่ะเนาะเอา ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการ ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวแอดจะขึ้น ภาพแนวทางให้นะคะเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ค่ะ อ่ะแอดก็ลืมให้ แนวทางอันนี้คือคือมือนี้แล้วค่ะเนาะเอาคือวันที่สิบแปดค่ะ เนาะค่ะเนาะ ศูนย์หนึ่งก็แตกหนึ่งศูนย์แต่ว่าเลขวิ่งก็ไม่พลาดเนาะค่ะเนาะ ที่แอดเดินทางไปหาปูนะคะเด้อ อ่ะเดี๋ยวมาดูแนวทางของวันที่สิบเก้านะคะเนาะได้มาแล้วค่ะเอาแคปภาพ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เอาเอาชัดๆ ค่ะ แคปภาพแคปภาพนะคะแคปภาพแคปภาพ เฮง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 ค่ะ วันที่สิบเก้าเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีค่ะ ค่ะเนาะ แคปภาพแคปภาพ